สวัสดีครับ ผมนุ้งนิชิตจาก KinKaew เก้า Shop วันนี้นะครับจะมานะครับ สอนทุกคนนะครับเปลี่ยน wallpaper นะให้เป็นภาพที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยน wallpaper ของเจ้าตัว Ultra AI สาม เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับดาวน์โหลดรูปที่เราต้องการนะครับเข้ามาอยู่ในนาฬิกาของเรานะครับ เจ้าตัว Ultra AI สาม ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าส่ง ไลน์ ส่ง Messenger อะไรต่างๆ มาในนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะผมจะชอบไปดาวน์โหลดรูปใน Pinterest นะครับรูปไหนก็ได้ที่เราชอบนะ อย่างเช่นนะผมดาวน์โหลดไว้สักรูปหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปนะครับที่เป็นรูปสีสี wallpaper นะรูปที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สักหนึ่งรูปนะครับ แล้วนำมาเป็น wallpaper อ่าแล้วนำมาเป็น wallpaper นะครับอ่าอย่างเช่นผมกดไปที่ Pinterest นะครับ แล้วผมเลือกสักรูปหนึ่งขึ้นมาอ่าอย่างเช่นนะ ผมอยากได้รูปนี้แล้วกัน น่าสนใจดีอ่ะโอเค art art ดี ผมก็กดดาวน์โหลดรูปนะครับ เสร็จนะครับ ดาวน์โหลดรูปเสร็จนะครับ รูปเขาจะไปอยู่ไหนนะครับ เขาก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะ ที่เรานะครับในเป็นรูปแกลเลอรี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นรูปรูปตรงนี้นะ นี่นะครับ เป็นรูปรูปตรงนี้นะ บังหรือเปล่า นี่ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้รูปของเราจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ทั้ง pin ทั้งอะไรนะ สังเกตดูนะครับ เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดรูปนี้ไว้นะ แต่ทีนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยน wallpaper ในนี้ อ่า เราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้กดค้างตรงนี้นะครับที่หน้าจอนะครับ เลื่อนหน้าปัดไปที่ท้ายสุดเลย อ่า ไปท้ายสุดเลยนะ เขาบอกว่าเรียกตลาดนะครับ เราเจอหน้าจอนี้กดจิ้มจึ๊กเข้าไปนะครับ เขาจะขึ้นกำลังโหลด อ่า เนี่ยนะครับกำลังโหลด เสร็จนะครับ เราให้กดตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ให้เราเลือกกำหนดเอง นี่เห็นไหมกำหนดเองนะ นี่นะ เลื่อนขึ้นไปนะครับ เห็นกำหนดเองนะครับ ไม่ทันนะ ดูใหม่ ดูใหม่ จิ้มตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ ปึ๊บ เลือกกำหนดเอง อ่า มาแล้วนะครับ wallpaper พวกนี้นะครับ เราจะสามารถกำหนดเองได้นะ เราก็เลือกไปสักอันหนึ่งนะครับ อันไหนก็ได้นะ สามารถกำหนดรูปเองได้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ก็เขาก็จะมีเขาเรียกว่า นาฬิกาอยู่ตามจุดอะไรต่างๆนะ ทุกคนดูนะ นี่ก็จะอยู่ตรงล่างตรงกลางตรงอะไรอย่างนี้นะ ใครชอบอยู่จุดไหนก็เลือกจุดนั้นนะครับ ส่วนผมนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกรูปนี้อ่ะปึ๊บเขาก็กำลังดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดจึ้มเข้าไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเอแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ทีเนี้ยรูปตรงนี้ก็จะมาเป็น wallpaper แต่เราต้องการดาวน์โหลดรูปที่เราดาวน์โหลดไว้มาเป็น wallpaper ใช่ไหม เราก็กดค้างได้เลยนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นี่สีแดงๆตรงนี้นะครับ เขาจะมีแก้ไขนะปึ๊บนะครับ เลือกรูปภาพนะครับ ป้าบเราก็เลือกรูปที่เราดาวน์โหลดมาล่าสุดอ่าแล้วก็ซูมสักนิดหนึ่ง อ่าซูมสักนิดหนึ่งแล้วก็บันทึก เสร็จแล้วนะครับ นี่ รูปที่เรานะครับเลือกไว้นะครับก็จะมาเป็น wallpaper แบบนี้ง่ายมากๆเลยครับ ครั้งนี้เจ้าตัว Ultra AI สาม นะครับก็ไม่ได้มีแค่ wallpaper ที่กำหนดเองได้นะเขาจะมี wallpaper อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อยู่ในการเรียกตลาดนะทุกคนดูนะครับ wallpaper มีเป็นร้อยเป็นพันแบบเลยนะเนี่ยนะครับแล้วแต่แคตตาล็อกเลยนะใครนะครับที่ดาวน์โหลดไม่ได้นะก็แนะนำนะครับให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมได้สอนไว้แล้วแหละการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็การเชื่อมต่อ ห้าจี หรือใส่ซิมอะไรต่างๆนะสามารถย้อนเข้าไปดูในช่องได้นะครับวันนี้ก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆของเจ้าตัว Ultra AI สาม ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ